กรุงศรีอยุธยาในยามค่ำคืนแสงจันทร์สาดส่องลงบนวัดวาอารามโบราณพิมมาดายืนมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสีหน้ากังวลหลังจากที่พิมมาดาได้พบกับขุนศึกและรับรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบันในคืนที่เงียบสงัดเงาดำทะมึนก็ปรากฏขึ้นในวังหลวง ภาพเงาดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและน่ากลัวผ่านกำแพงวังทิ้งร่องรอยความมืดมิดไว้เบื้องหลังพิมมาดามองเห็นเงาดำนั้นจากระยะไกล ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วเมืองพิมมาดารู้สึกถึงลางสังหรณ์บางอย่างเธอรู้ว่าเงาดำนั้นเกี่ยวข้องกับอุปสรรคที่ขุนศึกพูดถึงและเธอต้องทำอะไรบางอย่าง พิมมาดาตัดสินใจออกตามหาเงาดำเธอเดินไปตามทางเดินในวังหลวงด้วยความระมัดระวัง ในที่สุดพิมมาดาก็เผชิญหน้ากับเงาดำมันคือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ต้องการทำลายอยุธยาพิมมาดารู้ว่าเธอต้องหยุดมันให้ได้ การต่อสู้ระหว่างพิมมาดากับเงาดำเริ่มต้นขึ้นชะตากรรมของอยุธยาอยู่ในมือของเธอแล้ว แต่เธอจะสามารถเอาชนะมันได้หรือไม่และความลับของอดีตชาติจะถูกเปิดเผยเมื่อใด